สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หมู่รุ่นน้องพี่น้องบ่ได้เจอกันมาเกือบ10ปีละ กับยายมาเยี่ยมยายน้องสาวแม่ไอสีดามาเยี่ยมเตรียมของกินของอยากถาพี่น้อง ล่อหมู่เด้อมื้อนี้สิพาเฮ็ดหยังพี่น้องมาเบิ่งนำกัน อัน เห็นครกตั้งอยู่นี่ก็คือสิตำบักฮุงเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมของทาหมู่ พวกสาวๆ สาวๆกำลังเดินทางมาพี่น้อง สิกี้บักหอยพี่น้องปิ้งบักหอย ผู้ใดบ่กินดิบ ก็กินสุกเด้อพี่น้องผู้ใดบ่เคยกิน เอามาย่างลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หอยนางรม ย่างหอยนางรมแซ่บพี่น้อง อันนี้ก็ไส้อั่ว ย่างไส้อั่วพี่น้องย่างไส้อั่วไว้ ย่างไส้อั่วรอหมู่เพราะว่าอัน สิเบิ่งฟุตบอลนำพร้อม มาฮอดก็สิพากันฟ้าวกิน กินแล้วก็สิพากันไปเชียร์บอลต่อพี่น้อง มีไส้อั่วมีตำบักหุ่ง มีจี่หอยพี่น้องหอยสดหอยบ่สดก็มีผู้ใดอยากดิบก็กินดิบผู้ใดอยากสุกก็กินสุกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกัน อันคลิปนี้เฮ็ดสั้นๆหยัง เฮ็ดสั้นเพราะว่าสิพากันกินกินแล้วสิโสกันมันโสคนละเรื่องโสคนละเล่ามันบ่เข้ากันกับคลิป ก็เลยถ่ายหน่อยๆมาให้อันหมู่เบิ่งนำพี่น้อง พากันกินแล้วก็สิพากันไปเชียร์บอลบ่จักขุดบอลบ่จัก เสียงกินบ่จักโฮจักแซวมันสิดังโพด ก็เลยสิบ่ถ่ายตอนพากันไปเชียร์บอลพี่น้อง ถ่ายอันตอนกินจักหน่อยพี่น้องแค่นี้ล่ะพี่น้องเพราะหอมปากหอมคอ มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งนำกันกินหยังแหน่พี่น้อง กุ้งตำบักหุ่งอันนี้หมู่รุ่นน้อง ห่างกันดนพี่น้องต่างคนต่างไป เพิ่งได้มาพ้อกัน เพิ่นมาจากเมืองโคโลน อันหมู่ผู้หนึ่งก็อยู่ในเมืองดุสดอฟเอื้อยผู้หนึ่งเพิ่นก็มาตั้งแต่ในเมืองนี่ล่ะพี่น้อง อันอยู่นำกันนี่โฮมกันนี่คนละภาคละจังหวัดเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่งอยู่ภาคใต้ผู้หนึ่งอยู่ภาคเหนือผู้หนึ่งอยู่ภาคกลาง ข้อยก็ภาคอีสานพี่น้อง มีอีสานอยู่นี่ผู้หนึ่ง สี่คนสี่ภาคเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเนี่ย จักภาคหยังแหน่ มันเสียงวุ่นวายหลายก็เลยปิดเสียงเด้อพี่น้องข่อยมาพากย์ผู้เดียวโลด เพราะว่ามันหลายภาษา มันหลายภาษาจักสิฟังภาษาหยังแหน่ผู้หนึ่งเว้าไปเรื่องหนึ่งผู้หนึ่งเว้าไปเรื่องหนึ่ง ก็เลยปิดเสียงพากย์เอาพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะสองสาวนี่พี่น้องห่างกันมาได้7ปีละ ก็มาพ้อกัน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพ้อกันอีกคลิปหน้าพี่น้อง คลิปสั้นๆ